ที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีชายคนหนึ่งนะคะเขาโพสต์คลิปมีชายแต่งกายคล้ายกับตำรวจถือปืนเข้ามาในบ้านแล้วก็พูดจาข่มขู่เจ้าของบ้านเนี่ยเรียกร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอยากจะให้เข้ามาตรวจสอบ
ไร ถ้าเกิดมึงคิดอย่างนั้นก็ตามนั้นนะ กูเตือนมึงแล้ว
นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ผู้เสียหายโพสต์ลงในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น part หกเป็นภาพชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยแล้วในมือเนี่ยฝั่งขวาถือปืนเข้ามาในบ้านของผู้เสียหาย
ครับ
พร้อมกับทั้งพูดจาข่มขู่สุนัขเห่านะยังไม่กลัวเลยนะคะทีมข่าวก็ลงไปในพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่ามีญาติขับรถผ่านหน้าบ้านแล้วโทรมาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีตำรวจเต็มหน้าบ้านเลยตัวเองก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยเห็นไหมคะกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านภาพที่เห็นคือชัดเจนตามคำบอกเล่าของญาติที่โทรมาบอกว่าเห็นชายแต่งตัวเนี่ยคล้ายตำรวจเดินถือปืนอยู่ในบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองและครอบครัวรู้สึกตกใจมากเพราะว่าไม่รู้ว่าชายคนดังกล่าวเป็นใครและส่วนตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนหลังจากเกิดเหตุแน่นอนนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเอาคลิปนี้เป็นหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.บางโทรัฐเพื่อติดตามชายคนดังกล่าวที่อยู่ในคลิปค่ะ
โอ้โฮ อืม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นนะพี่เพราะใส่เสื้อเหมือนชุดสอบสวนอะชุดสืบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเรารู้สึกกังวลใจยังไงบ้างคะ
ก็ระแวงเหมือนกันพี่เพราะอยู่ดีมีคนเดินถือปืนมา แล้วได้ยินเสียงในกล้องเหมือนชัก ลำกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหลักฐานเหมือนกับว่าพร้อมยิงเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงแล้วยิงเลยหรือว่าจะมาคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเราเป็นเจ้าของบ้านก็กลัวเหมือนกันนะคะอยู่ดีมีแบบเนี้ยถือปืนเข้ามาแล้วถ้าอยู่บ้านอ่ะ
อืม แล้วมา
จะเกิดอะไรขึ้น
มากันกลางวันแสกๆนะ
ค่ะอ่ะ
ถือปืนเข้ามาด้วย
อืมก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะคะทีนี้ด้านพันตำรวจเอกสุรศักดิ์สิทธิโชคธรรมผู้กำกับการสภ.บางโทรัฐบอกว่าเบื้องต้นบุคคลที่เห็นในกล้องวงจรปิดนั้นไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ทั้งในพื้นที่สภ.บางโทรัฐจังหวัดสมุทรสาครและสภ.เมืองสมุทรสาครเอ่อขออภัยค่ะสมุทรสงครามแต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะคะว่าเป็นใครกันแน่ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนแล้วก็สืบสวนว่าเรื่องจริงๆเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ